ตึงเครียดทุกตารางนิ้วกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับคุณผู้ชมภายหลังจากที่กัมพูชาเปิดฉากยิงไทยก่อนซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้คนไทยจำนวนมากที่อยู่ชายแดนต้องอพยพออกจากพื้นที่ทันทีขณะเดียวกันครับเหตุการณ์นี้ก็มีกระสุน BM21 จากฝ่ายกัมพูชาตกใส่ปั๊มปตท.บ้านผืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษทำให้นักเรียนและก็ประชาชนจำนวนมากได้รับบาดเจ็บ
เหี้ยเอ้ยตกอ่ะตกในเซเว่นเลยแม่งนี่ อู้แม่งที่ตัวนิดหน่อย เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยยิงลงปั๊มแล้ว
อย่างไรก็ตามครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นผ่าน Google Map พื้นที่ดังกล่าวอยู่ห่างจากชายแดนกัมพูชาราว 50 กิโลเมตรซึ่งนั่นหมายความว่าอาวุธที่ยิงเข้ามานั้นไม่ใช่อาวุธเบาหรือปืนใหญ่ธรรมดาแต่น่าจะเป็น BM21 หรือจรวดหลายลำกล้องที่มีพิสัยยิงไกลระดับ 40-50 กิโลเมตรคำถามคือนี่ไม่ใช่การยิงต่อสู้ระหว่างกองกำลังบริเวณแนวประทะแต่มันคือการพุ่งเป้าใส่เขตชุมชนและบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่นอกเขตชายแดนอย่างชัดเจนเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตทันที2รายและผู้บาดเจ็บจำนวนมากทั้งหมดนี้คือหลักฐานการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและขัดต่อหลักการสงครามตามกฎหมายสากลการยิงโจมตีพื้นที่พลเรือนไม่ใช่แค่ละเมิดอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านแต่ยังเป็นการประกาศสงครามกับความเป็นมนุษย์นี่คือความรุนแรงที่ทุกฝ่ายต้องควรจับตาเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องชายแดนอีกต่อไปแล้ว อย่างไรก็ตามครับจากเหตุการณ์นี้ฝ่ายไทยก็ตอบโต้อย่างต่อเนื่องทั้งปืนใหญ่ทั้งส่งเครื่องบิน F-16 จำนวน 6 ลำโจมตีฐานทัพของกัมพูชา ซึ่งก็มีรายงานว่าปฏิบัติการครั้งนี้ F-16 สามารถยิงบก.พลน้อยสสน.8 กับบก.พลน้อยสสน.9 ของกัมพูชาได้สำเร็จถูกทำลายสำเร็จเลยครับรวมทั้งมีรายงานว่าเมื่อเวลา 11:37 น.ที่ผ่านมากระเช้าขึ้นภูมะเขือของทหารกัมพูชาก็ถูกทหารไทยทำลายแล้วเช่นกัน ขณะที่เขมรครับก็เรียกว่าปล่อยข่าวออกมาว่าสามารถสอยเครื่องบิน F-16 ของไทยร่วงจนได้ซึ่งทางกองทัพอากาศไทยก็ออกมาเคลื่อนไหวในทันทีโดยบอกว่า fake news จากกรณีสื่อประเทศกัมพูชาอ้างว่าเครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศไทยถูกยิงตกในช่วงเช้านั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด fake news ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ครับทางพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็มีการรายงานในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้วยซึ่งก็บอกว่าอย่าไปเชื่อแหล่งข่าวตอแหลสาระแนเสนอข่าวขณะที่ล่าสุดครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ครั้งนี้เรียกว่ามันบานปลายแล้วแหละครับเพราะว่ามีรายงานจากเพจ Army Military Force สำรองครับระบุว่าเมื่อเวลา 11:04 น.ทหารกัมพูชาโจมตีโรงพยาบาลพนมดงรักมีผู้ได้รับบาดเจ็บและมีการยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 โจมตีชุมชนชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งทางด้านของนายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยว่าตามที่มีรายงานข้อมูลจากโรงพยาบาลพนมดงรักยืนยันว่าได้รับผลกระทบจากการโจมตีจากเขตพื้นที่สู้รบจริงซึ่งยังไม่มีการระบุชนิดของอาวุธแต่เป็นอาวุธหนักอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลพนมดงรักและโรงพยาบาลกาบเชิงได้มีการนำผู้ป่วยในออกจากโรงพยาบาลครบแล้วซึ่งเป็นการย้ายผู้ป่วยตามกระบวนการอพยพขณะนี้ผู้ป่วยอยู่ในเขตพื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วแต่มีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งติดค้างอยู่ในโรงพยาบาลโดยมีการประสานเพื่อพาออกมาสู่พื้นที่ปลอดภัยโดยเร่งด่วน
ลงหน้าโรงพยาบาลเลย ลงหน้าเสาธงครับลงหน้าเสาธง
อย่างไรก็ตามครับผู้ชมการโจมตีโรงพยาบาลของเขมรในครั้งนี้ถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 4 1949 มาตรา 18 โดยบอกว่าห้ามโจมตีโรงพยาบาลพลเรือนมาตรา 85 วงเล็บ 3 การโจมตีโรงพยาบาลเท่ากับละเมิดอย่างร้ายแรงถือเป็นการจงใจถือเป็นอาชญากรรมสงคราม